ใครพูดไม่สุภาพจะโดนพี่ฮงดุพี่ฮงไปออกรายการ LP Room ของคุณยงฮวานะคะแล้วพี่ฮงก็เป็น fanboy ของคุณยงฮวาด้วยเหมือนกันพี่ฮงบอกว่าตอนเรียนมัธยมเนี่ยเขาปั่นจักรยานไปโรงเรียนแล้วก็ฟังเพลงของคุณยงฮวาไปด้วยเขาจำได้ทุกเพลงทุกอัลบั้มเลยแล้วคุณยงฮวาก็ให้ทดสอบว่าเป็นแฟนคลับเขาจริงไหมเขาจะเปิดเพลงขึ้นมาแล้วก็ให้ทายว่าเพลงเนี่ยชื่ออะไรพอเพลงขึ้นมาพี่ฮงสามารถร้องตามได้เลยในขณะเดียวกันเจ้าของเพลงยังงงอยู่ว่าเพลงนี้เพลงอะไรคุณยงฮวาต้องเชื่อแล้วนะคะว่าพี่ฮงเป็น fanboy ตัวจริงเราเอ็นดูตอนที่พี่ฮงพูดถึงเรื่องการที่เป็นเด็กฝึกมากคือพี่ฮงอ่ะเป็นเด็กฝึกคนแรกของ KQ แล้วบริษัทก็ใหม่มากๆพี่ฮงได้ค่าอาหารแค่ 8,000 วอนเองตอนเป็นเด็กฝึกก็ไม่ค่อยมีร้านอาหารดีๆแถวบริษัทส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารจีนแล้วมีเรื่องน่าเศร้าเกี่ยวกับร้านอาหารจีนร้านหนึ่งก็คือราคาข้าวผัดปูของร้านนี้ก็ประมาณ 8,500 วอนแต่ว่าพี่ฮงมีงบอยู่แค่ 8,000 วอนวันนั้นพี่ฮงก็เลยสั่งบะหมี่มากินแทนแล้วพนักงานเห็นพี่ฮงกำลังกินบะหมี่อยู่เขาก็เลยบอกว่าเป็นวัยกำลังโตเลยต้องกินข้าวนะหลังจากวันนั้นพี่ฮงกินข้าวผัดทุกวันเลยเป็นเวลา6เดือนคือเอ็นดูพี่ฮงมากแล้วก็พูดถึงเรื่องการเข้มงวดของพี่ฮงตอนที่เดย์ใหม่ๆก็คือพี่ฮงเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากๆด้วยความที่เขาเป็นกัปตันทีมด้วยอย่างเช่นตอนนั้นพี่ฮงจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งทุกคนจะต้องพูดสุภาพกับแฟนคลับถ้าใครพูดไม่สุภาพจะโดนพี่ฮงดุความเข้มงวดของพี่ฮงในตอนนั้นทำให้ member แต่ละคนเนี่ยอึดอัดกันเลยทีเดียวพี่ฮงเล่าว่ามีครั้งหนึ่งพี่ฮวาเข้ามาถึงในห้องเลยแล้วบอกว่าทุกคนอยากคุยด้วยพี่ฮงก็รู้สึกไม่ดีแล้วแบบมีอะไรหรือเปล่าพอพี่ฮงไปถึงทั้ง7คนที่นั่งเรียงกันแล้วหน้าตาจริงจังมากพี่ฮงก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นและ member ก็ระบายความในใจกันออกมานะคะที่พยายามทำความเข้าใจกับความเข้มงวดของพี่ฮงพี่ฮงจำได้ว่ามีคนหนึ่งที่ร้องไห้งอแงเลยแล้วบอกว่าผมรับไม่ได้นะแบบนี้มันเหนื่อยเกินไปถ้าให้เดานะเหมือนจะเป็นซานเลยอะพอเห็น member ร้องไห้เนี่ยทำให้พี่ฮงรู้สึกผิดมากๆเลยรีบขอโทษแล้วก็ไม่ได้เข้มงวดเหมือนตอนนั้นแล้วตอนนั้นพี่ฮงต้องเข้มขนาดไหนอะ member ถึงขั้นร้องไห้กันเลยอะเราชอบเวลาที่ ATEEZ เล่าถึงเรื่องราวในอดีตอะกว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคือผ่านอะไรกันมาเยอะมากพวกเขาเก่งมากจริงๆอะ